I wanna go out bad, wanna go outside, wanna go out that way. I would do anything they make sure I'm not in last place. If I wake up, don't make no money, that's sad. Yeah. Walk 2500 on my shirt with the tag.
สวัสดีครับผมก็อยู่กับช่อง PH พีฮับ นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Dead by Daylight ในมือถือนะครับผมหรือดบดลของเรากันเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะ มาลองเล่นเป็น ฆาตกรกันดูนะครับ นี่คือฆาตกรของผมเองนะครับ The Legion นะครับผมได้เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่นะครับ perk ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะเอา โมริไป
Wow!
ลุยกันเลย มาแล้วแมปที่คุ้นเคยครับผม ตามล่าเลย อยู่ไหนเอ่ย ไหนกันจ้า อ้าว อ้าว เห็นนะเห็นนะ พังเครื่องครับ อ้าว ได้ อยากเล่นใช่ไหม อยากเล่นใช่ไหม ไปไหนแล้ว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 เอาโง่ พังเครื่องครับพังเครื่อง จะเล่นใช่ไหม จะเล่นใช่ไหม มา โอ้ยโอ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็น ไปไหนกันแล้วไปไหนกันแล้ว เก่งแอบเก่งกันจริง อยู่กันหรือเปล่าเอ่ย เอ๊ะหายไปไหน มันต้องเจอคนหนึ่งแหละ นี่ไงสวนไปเลยอ้าวลุงหนวด ลุงหนวดอะครับ อ๋อ อ๋อไปไหนแล้ว เสร็จคู่ด้วย โอ้โหไม่โดนใครเลย
What? What the fuck?
ต้องสักตัวจังหวะนี้ สักตัวเลยครับเล่นไม้ เปไม้ไปหนึ่ง โอ้โหไม่โดน ต้องสักตัวหนึ่ง ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้โห ไวจริง อือฮึ อ้าวอ้าวอ้าว ลุงหนวด โอ้โหไม่โดน นี่ไงหนึ่งแผล หนึ่งบาดแผลครับ หนึ่งบาดแผล นี่ล้มไปสิ เก็บ อย่าดิ้นอย่าดิ้นไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ดิ้นไม่ดิ้นไม่ดิ้น เอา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  เอาแขวน เงียบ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  จะมีคนมาช่วยไหม จะมีคนมาช่วยไหม ใส่เฝ้าใส่เฝ้า เอาสิครับ แน่ เอาเอา จุกเก่งกันจริงๆ ไหนกันแล้วไปไหนกันแล้ว ไหนกันแล้ว โอ้ย ไปไหนไปไหนเล่นเหรอเล่นเหรอ เล่นเหรอครับ ไม่โดนเก่งจริงๆ โอ้ย เรากล้าจริงๆเลย โอ้ยเล่นเป็นด้วยเล่นเป็นด้วย โอ้ยไม่โดน เก่งเกิน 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 เปไม้เปไม้ ไล่ต่อสิครับ ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย อ้าว เล่นเหรอ เล่นไม้ใช่ไหม เล่นไม้ใช่ไหม โดนปั่นเครื่อง เล่นโหดกันจริง อุ้ยเหลือ2เครื่องแล้ว เงียบเงียบ ไหนกันจ๊ะ อยู่ไหนกันจ๊ะ โอ้โห ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ว่าแล้วไง โอ้ยไม่โดนใครเลย ไปไหนวะ โอ้โหเราเล่นอย่างนี้ อ่อนจริง อือหือ ฆ่าใครไม่ได้เลยครับ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
รอด4ว่ะ ไม่ได้อยู่ที่นี่ ออกกันแล้วโอ้ยพี่ทางพี่ทาง ออกกันแล้ว ขอทีนึง ขอทีนึง หมั่นไส้จริงๆ อีกคนนึงยังไม่ออก อยู่ไหนจ๊ะ อีกคนนึงอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนอยู่ไหน ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย รอดสี่วะครับ โอ้โหแต้มแล้วอ่อนจริง ย่อยยับ ย่อยยับ เอาโมลี่มาไม่ได้ใช้เลย เอาละครับผมสำหรับเกม Dead by Daylight ในมือถือนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ